4 เทคนิคในการเตรียมเม็ดผักหวานเพื่อนำไปปลูก รับรองงอก 100% ค่ะ ขั้นตอนแรกให้ปอกเนื้อผักหวานออก ขั้นที่ 2 ใช้ทรายขัดเนื้อผักหวานออกให้หมด ขั้นที่ 3 ให้นำไปผึ่งในที่ร่มประมาณ 2-3 วัน ขั้นที่ 4 เตรียมตะกร้าแล้วรองด้วยถุงปุ๋ย ใส่ดินไปครึ่งตะกร้า แล้วก็นำผักหวานวางเรียงแบบแนวนอน ใส่ดินกลบทับเม็ดผักหวาน รดน้ำวันละครั้ง คอยสังเกตดูนะคะ เขี่ยดู ถ้าเม็ดแตกเนี่ยเราก็สามารถนำไปปลูกได้เลย ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนบริบูรณ์ด้วยนะคะ